สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศ พร้อมกับอัปเดตหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงและหายากนะครับ ซึ่งทางทีมงานของช่องเราได้ ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อนำเสนอให้แก่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญที่ หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่า หลักแสนหรือหลักล้านนะครับ มานำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อ เป็นประโยชน์ในการเก็บสะสมหรือว่าหากท่านใดมีเก็บสะสมอยู่ ในปัจจุบันก็สามารถมาเปรียบเทียบกับราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันได้นะครับ ก็หวังว่าช่องเล็กๆของเราจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในการนำเสนอความรู้สาระต่างๆให้ทุกท่านทราบนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ วันนี้เรามาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงหลักล้านกันนะครับ สำหรับเหรียญนี้ที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็เป็นเหรียญที่มีการออกแบบที่ลงตัวสวยงามนะครับ บอกรายละเอียดลวดลายต่างๆบนพื้นเหรียญบอกเรื่องราวต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ มีการซื้อขายราคายังไม่สูงนะครับ ยังเป็น ที่ หาได้ง่ายนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ มีการผลิตปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับสำหรับเหรียญดังกล่าว ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับมีรูปแบบลักษณะที่ สวยงามนะครับ ออกแบบมาได้สวยงามลงตัวนะครับ มีสัญลักษณ์โลโก้บนพื้นเหรียญนะครับ ซึ่งในแต่ละประเทศจะออกแบบหรือผลิตมานะครับสำหรับเหรียญนี้ ก็จะบอกเรื่องราวต่างๆได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบ มนต์เสน่ห์บนพื้นเหรียญนะครับขอด้านข้างเหรียญก็ยังไม่มีลวดลายอะไรนะครับ เหรียญดังกล่าวนี้ราคาซื้อขายกันก็อยู่ที่ราคาตามมูลค่าหน้าเหรียญนะครับมูลค่าราคาหน้าเหรียญซึ่งก็ไม่ไม่ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากนะครับสำหรับเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ ซึ่งเหรียญที่เราจะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ที่มีมูลค่าราคาหลักล้านนะครับก็เป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง นะครับเป็นเหรียญของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีรูปแบบลักษณะอย่างไรนะครับเป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยยี่สิบสอง นะครับสำหรับเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับสำหรับเหรียญนี้นั้นก็เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญเช่นเดียวกันนะครับเป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายๆท่านนะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหน้าของเหรียญนะครับสภาพยังไม่มีการใช้งานครับ ยังคงสภาพสมบูรณ์ครับดูลวดลายหรืออักษรอักขระบนพื้นเหรียญยังคมชัดสวยงามนะครับผิวเรียบตึงนะครับผิวเรียบตึง ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้นะครับก็ได้มีการซื้อขายกันไปอยู่ที่ราคา เก้าแสนแปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับ เก้าแสนแปดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับมูลค่า ราคาสูงถึงขนาดนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายๆท่านนะครับท่านใดพบเจอเหรียญนี้ที่ไหนหรือมีเก็บสะสมอยู่แล้ว ราคาอยู่ที่ เก้าแสน กว่าบาทครับก็เกือบล้านแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้ ซึ่ง ในอนาคตก็จะเพิ่มมูลค่าในการซื้อขายกันเกือบล้านเช่นเดียวกันนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็มีข้อมูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในทุกๆวันครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับราคาสูงถึง เก้าแสน กว่าบาทนะครับ เก้าแสน กว่าบาท วันนี้มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่าราคาสูงถึง เก้าแสน กว่าบาทเช่นเดียวกันนะครับ ก็ยังคงครองแชมป์นะครับเป็นเหรียญของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่ยังมีการซื้อขายราคาเหรียญมูลค่าสูงนะครับซึ่ง เป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับ สำหรับเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับก็เป็นเหรียญที่มีมูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้มีสภาพสึกกร่อนมีการใช้งานมาแล้วนะครับ เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ขอบด้านข้างเหรียญนะครับก็มีการ ประทับตาหรืออักษรบนขอบข้างเหรียญด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบเหรียญที่ลงตัวนะครับ ไม่ค่อยพบเจอที่ไหนในการ ให้อักษรอยู่ขอบด้านข้างของเหรียญนะครับมีบางประเทศเท่านั้นนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับท่านใดที่ชื่นชอบสะสมเหรียญโดยทั่วไปก็ ยังสามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับเหรียญนี้ยังมีราคาไม่สูงนะครับมูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญ นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมีเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักแสนนะครับมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเหรียญต่อไปที่ท่านกำลังจะรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับก็เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเหรียญที่หายากอีกหนึ่งเหรียญเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเหรียญที่หายากอีกเช่นเดียวกัน มีการ ซื้อขายกันราคาสูงเช่นเดียวกันครับ ที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ เหรียญนี้ยังไม่มีการใช้งานนะครับ ก็เลยส่งผลให้ เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้ราคาซื้อขายกันนั้นมีราคาสูงนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ซึ่งเป็นเหรียญที่ มีความคมชัดสวยงามนะครับ ออกแบบมาอย่างลงตัวนะครับสำหรับเหรียญนี้ ผิวเรียบตึงอักษรอักขระต่างๆ คมสวยนะครับ ซึ่งมีการซื้อขายกันที่ราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบห้า บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียว เก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ มีการซื้อขายกันไปแล้วนะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายท่านนะครับ ก็นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ให้ทราบว่าเหรียญดังกล่าวนี้มีมูลค่าสูงถึง เก้าแสน กว่าบาทเกือบล้านนะครับ ในอนาคตก็จะมีมูลค่าราคาเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ที่มีความพึงพอใจตรงกันนะครับสำหรับการซื้อขายเหรียญดังกล่าวนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ก็จะมีข้อมูลมานำเสนอทุกท่านในทุกๆวันนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ทางเราก็มีอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักแสน ที่มีการซื้อขายกันจริงนะครับ มีการซื้อขายกันจริง มูลค่าราคาหลักแสนมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องของเราด้วยนะครับสำหรับเหรียญแรกที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ก็เป็นเหรียญ ที่มีการซื้อขายกันเท่ากับมูลค่าราคาหน้าเหรียญนะครับ หรืออาจจะลดลงมาบ้างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับ ถ้าหากเหรียญมีการใช้งานหรือมีความสึกกร่อนราคาก็ จะลดลงมานะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ หาได้ง่ายนะครับ ยังไม่เป็นเหรียญที่มีความต้องการของนักสะสมนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็ ขอบด้านข้างเหรียญนะครับ ก็มีการประทับตาขอบด้านข้างเหรียญเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นสวยงามนะครับ ตามแต่ละประเทศเขาจะออกแบบกันมานะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้ท่านที่ชื่นชอบสะสมลวดลายบนพื้นเหรียญก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับ ราคายังไม่สูงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่มีมูลค่าราคาหลักแสนกันนะครับ ว่าจะมีรูปแบบลักษณะอย่างไรนะครับ ซึ่งเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันต่อไปนะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงถึง แปดแสนกว่าบาทนะครับ เรามารับชมรับฟังกันเลยนะครับว่า เหรียญดังกล่าวนี้มีลักษณะอย่างไรนะครับ ซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ยังคงสภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ ยังไม่มีการใช้งานนะครับ สภาพของเหรียญก็มีความสมบูรณ์นะครับ ไม่มีความสึกกร่อน ตามกาลเวลาใดๆนะครับ ซึ่งเหรียญนี้มีมูลค่าสูงถึง แปดแสนกว่าบาทนะครับ ที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ของแต่ละประเทศที่ออกแบบกันไว้นะครับ ซึ่งองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้มูลค่าราคาเหรียญมีราคาแพงนั้นก็ความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ได้มีการซื้อขายกันไปเมื่อล่าสุดนะครับ อยู่ที่ราคา แปดแสนสี่หมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แปดแสนสี่หมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ มีมูลค่าสูงถึง แปดแสนกว่าบาทนะครับ ท่านใดมีอยู่แล้วหรือว่าพบเจอที่ไหนก็สามารถเปรียบเทียบดูกันได้นะครับ ก็ให้ทราบว่าเหรียญดังกล่าวนี้มีมูลค่าสูงถึง แปดแสนกว่าบาทนะครับ แปดแสนกว่าบาท มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่าราคาหลักแสนเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญเช่นเดียวกันที่ นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์เป็นแนวทางในการสะสมเหรียญหรือว่าพบเจอเหรียญดังกล่าวที่ไหนนะครับ ก็ให้ทราบว่า มูลค่าราคาเหรียญนั้น มีราคาสูงมากนะครับ ซึ่งทางช่องของเราก็ ค้นคว้าหาข้อมูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ โดยไม่กักข้อมูลใดๆนะครับ ท่านใดที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ซึ่งก็ เป็นเหรียญที่มีการซื้อขายกันจริงนะครับ ราคาที่ซื้อขายกันจริงๆนะครับในปัจจุบัน ซึ่งวันนี้เราก็มีเหรียญมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยในทุกๆวันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็เป็นเหรียญที่มีสภาพการใช้งาน ซึ่งมีการสึกกร่อนตามกาลเวลานะครับ ขอบด้านข้างก็จะมีขนาดที่บางนะครับ เหรียญนี้มี มนต์เสน่ห์ในตัวนะครับ ถ้ามองโดยพินิจพิเคราะห์แล้วนะครับสำหรับท่านที่ชอบในการสะสมเหรียญนั้นก็จะมองถึงความสวยงามการออกแบบลวดลายต่างๆที่ลงตัวนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้มูลค่าซื้อขายกันก็ มูลค่าไม่สูงนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ยังหาได้ง่ายโดยทั่วไปนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญปี หนึ่งพัน แปดร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เป็นเหรียญปีที่ลึกเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าราคานั้นก็ มีการซื้อขายกันที่ ไม่สูงมากนักนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ สำหรับวันนี้นั้นเราก็มีเหรียญที่มีมูลค่าสูงถึง แปดแสนกว่าบาทมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงถึง แปดแสนกว่าบาทนั้นจะมีลักษณะ ลวดลายรูปแบบเป็นอย่างไรนะครับ ก็ เหรียญที่ท่านกำลังจะรับชมรับฟังในเหรียญต่อไปนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพัน แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีสภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับ ไม่มีความสึกกร่อนมากเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผู้ขายได้มีการ เก็บเหรียญนี้ไว้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่งส่งผลให้ มีมูลค่าราคาสูง ในการซื้อขายนะครับสำหรับผู้ซื้อและผู้ขาย อีกหนึ่งองค์ประกอบก็คือความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็ได้มีการซื้อขายกันไปอยู่ที่ราคา แปดแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้า บาทนะครับ แปดแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้า บาท เหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ มีมูลค่าสูงถึง แปดแสนกว่าบาทนะครับสำหรับท่านที่ดูเป็นแนวทางหรือมีเก็บสะสมอยู่แล้วก็สามารถนำมาเปรียบเทียบดูกันได้นะครับ เหรียญนี้เหรียญเดียวราคาสูงถึง แปดแสนกว่าบาทนะครับ วันนี้ทางช่องของเราก็มีเหรียญที่มีมูลค่าราคา แปดแสนกว่าบาทนะครับ มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยในทุกๆวันนะครับ สำหรับเหรียญแรกที่ท่านดูกันนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ยังหาได้ง่ายนะครับ มูลค่าราคาเหรียญนั้น ยังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญดังกล่าวนี้เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ เหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง มีน้ำหนักเบานะครับ แต่เป็นเหรียญขนาดใหญ่นะครับ มูลค่าที่ซื้อขายกันในเหรียญดังกล่าวนี้ก็เท่ากับมูลค่าหน้าเหรียญนะครับ ขอบด้านข้างเหรียญนะครับ ซึ่งราคาที่ซื้อขายกันก็ยังไม่มีราคาแพงนะครับสำหรับเหรียญดังกล่าวนี้ พบเจอได้โดยทั่วไปนะครับ เอกลักษณ์ของเหรียญในแต่ละประเทศนั้นก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวออกแบบแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ประจำประเทศนั้นๆนะครับ สำหรับเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงถึง แปดแสน กว่าบาทนั้น เดี๋ยวเรามาดูในช่วงต่อไปนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ เพื่อนำข้อมูลมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับเหรียญต่อไปนั้นก็เป็นเหรียญที่ มีมูลค่าราคาสูงถึง แปดแสน กว่าบาทนะครับเหรียญเดียวนะครับราคาเหรียญเดียวนี้ ราคาสูงถึง แปดแสน กว่าบาทนะครับสำหรับเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับก็เป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับด้านหน้าของเหรียญ ด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญ สังเกตเห็นว่าในแต่ละเหรียญนั้นก็จะมีสภาพสมบูรณ์สวยงามนะครับบ่งบอกถึงผู้ที่เก็บสะสมเหรียญดังกล่าวไว้นะครับเก็บไว้เป็นอย่างดีนะครับ ก็จะส่งผลทำให้ราคาเหรียญนั้นมีการซื้อขายที่มีมูลค่าสูงนะครับแนวโน้มเหรียญดังกล่าวนี้ก็จะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้ที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็ได้มีการซื้อขายกันไปอยู่ที่ราคา แปดแสนเก้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ แปดแสนเก้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ มูลค่าสูงถึง แปดแสน กว่าบาทนะครับท่านใด มีเก็บสะสมอยู่แล้วหรือว่าพบเจอที่ไหนนะครับ ก็ มาเปรียบเทียบดูกันได้นะครับให้ทราบว่าเหรียญดังกล่าวนี้มีมูลค่าสูงถึง แปดแสน กว่าบาทนะครับ แปดแสน กว่าบาทก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงอีกหนึ่งเหรียญเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทางช่องของเรา วันนี้เรามาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่าราคา แปดแสน กว่าบาทเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง ในเบื้องต้นเรามาดูเหรียญโดยทั่วไปกันก่อนนะครับสำหรับเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับก็เป็นเหรียญที่ มีมูลค่ายังไม่สูงนะครับมูลค่าก็เท่ากับหน้าเหรียญนะครับมูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญ เป็นเหรียญที่ ยังหาได้โดยทั่วไปนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ เหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีการออกแบบที่ลงตัวสวยงามนะครับขอบด้านข้างเหรียญนะครับ ซึ่ง ในบางเหรียญนั้นก็มีการยกเลิกการใช้ไปนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้ก็ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับก็สามารถยังหาเก็บสะสมกันได้นะครับราคาก็ยังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญดังกล่าว ซึ่ง ในลำดับต่อไปเรามาดูเหรียญที่มีความสวยงามและมีมูลค่าราคาสูง ถึง เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับ เจ็ดแสน กว่าบาทมูลค่าเหรียญหนึ่งเหรียญนะครับ ราคาสูงถึง เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันว่า รูปแบบลักษณะจะเป็นอย่างไรนะครับรูปแบบลักษณะจะเป็นอย่างไร สำหรับเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ถือว่าเหรียญนี้ยังคงสภาพที่สมบูรณ์สวยงามนะครับ เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็มีการออกแบบที่สวยงามนะครับ สังเกตเห็นว่าเหรียญนี้ยังไม่มีสภาพที่สึกกร่อนไปตามกาลเวลานะครับ บ่งบอกถึงผู้ที่เก็บสะสมเหรียญดังกล่าวนี้ไว้นะครับ ถือว่าเก็บไว้โดยสภาพสมบูรณ์แบบนี้ ถือว่าเก็บไว้เป็นอย่างดีนะครับ ก็จะส่งผลให้ราคาซื้อขายเหรียญนั้นมีมูลค่าราคาสูงเพิ่มไปด้วยนะครับ ซึ่งก็ทำให้เหรียญดังกล่าวนี้เหรียญเดียวนะครับ ได้มีการซื้อขายกันไปอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหก บาทนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหก บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายๆท่านนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็ท่านใดมีอยู่แล้วหรือเก็บสะสมไว้หรือพบเจอที่ไหนนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางสำหรับราคาที่ซื้อขายกันนะครับ ราคาสูงถึง เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับ ก็เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ก็มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับช่องของเราด้วยนะครับ ซึ่งจะมีเหรียญราคาสูงมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในทุกๆวันนะครับ วันนี้เราก็มีเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงถึง เจ็ดแสนกว่าบาทนะครับ มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังเช่นเดียวกันนะครับ เหมือนทุกๆวันที่เช่นเคยนะครับสำหรับในเบื้องต้นเรามาดูเหรียญที่มีเอกลักษณ์สวยงามนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญทั่วไปก็ยังไม่มีมูลค่าราคาที่ซื้อขายเหรียญที่มีมูลค่าสูงนะครับสำหรับเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ก็เป็นเหรียญของประเทศอินเดียนะครับ เหรียญของประเทศอินเดียเป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับ เหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่หาได้ง่ายโดยทั่วไปนะครับ เป็นเหรียญที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ มีเหลี่ยมตามขอบของเหรียญนะครับ ซึ่งราคาเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ ก็ราคาเท่ากับมูลค่าหน้าเหรียญนะครับ ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคายังไม่สูงก็พบเจอได้โดยทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้นั้นเรามาดูเหรียญที่มีมูลค่าราคา เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับ ก็มีมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง เหรียญที่ท่านกำลังจะรับชมรับฟังในเหรียญต่อไปนั้นก็เป็นเหรียญที่หายากมากๆนะอีกหนึ่งเหรียญเป็นเหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด นะครับ เหรียญปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด สำหรับเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ ดู อักษรตัวเลขนะครับ ปีคริสตคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด นะครับ ยังมีความคมชัดสวยงามนะครับ สังเกตขอบเหรียญนะครับ ยังคงสวยงามนะครับ พื้นผิวของเหรียญ ยังตึงเรียบนะครับ ยังตึงเรียบไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ เป็นธรรมชาติของเหรียญนะครับ ที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหลังของเหรียญครับ ด้านหลังของเหรียญก็มีความสวยงามนะครับ ผิวเรียบตึงนะครับ ซึ่งราคาที่มีการซื้อขายอยู่ที่ราคาเหรียญละนะครับ เหรียญเดียวขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับ ราคาสูงถึง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด บาทนะครับ ก็เป็นเหรียญที่หายากมากๆอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ไม่ค่อยพบเจอที่ไหนนะครับสำหรับเหรียญนี้เหรียญเดียวราคาสูงถึง เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับ ก็นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ในการ เป็นแนวทางในการสะสมเหรียญดังกล่าวนะครับ ซึ่งท่านพบเจอที่ไหนหรือมีเก็บสะสมอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถ เปรียบเทียบและทราบข้อมูลว่าเหรียญดังกล่าวนี้เหรียญเดียวมีมูลค่าสูงถึง เจ็ดแสน กว่าบาทนะครับ เจ็ดแสน กว่าบาท สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลดีๆ อันมีประโยชน์แก่ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ